เอาจริงๆการมารวมกันของ4คน4 queen มันก็แบบเป็นอะไรที่หายาก แล้วก็ จะได้เจอสีสันใหม่ๆแน่นอนค่ะ คอนเสิร์ตที่ผ่านมามีความสุขมากเลยค่ะ มีความสุขมาก
แล้ววันนี้แบบแฟนๆก็มารอเราเยอะเป็นไง
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่านานๆทีเราจะได้มีโอกาสแบบเหมือนเจอแฟนๆที่แบบอายุเด็กลงมาหน่อย เพราะปกติเวลาเราเล่นไลฟ์กลางคืนอย่างเงี้ยก็จะต้อง 20 up ใช่ไหมครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีได้เจอแฟนๆแบบวัยเด็กลงมาหน่อย อย่างตอนคอนใหญ่ของเราก็มีทุกวัย แต่อันนี้คือมันได้ใกล้ชิดกันก็สนุกมากค่ะ
วัยเด็กอะไรพี่ก็ยังเด็กอยู่เปล่า
คำไม่หมายถึงแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติเขาจะเข้าผับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรที่แบบอยากจะฝากบอกแฟนๆไหมคะที่แบบติดตามเรามาเหนียวแน่นกันขนาดนี้
ติดตามเรามาเหนียวแน่นกันขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ที่วีอยู่ตรงนี้ได้มีแรงทำเพลงต่อก็เพราะว่าทุกๆคน แล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะบอกทุกๆคนด้วยนะคะว่า รักตัวเองกันเยอะๆนะคะ นี่เป็น empowerment เบาๆให้
คอนเสิร์ตนี้
อีกรอบว่ากันเดี๋ยวเรามี Four Queens ก่อน เดือนตุลานี้ค่ะ ก็เป็นอีเวนต์แห่งปีประมาณหนึ่งค่ะ
เตรียมตัวไปถึงไหน
เตรียมตัวไปถึงไหนใช่ไหมคะ ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะกำลังจะเริ่มซ้อมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงแบบการคุยกันการวางแผนหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงการซ้อมแล้วก็เป็น อะไรที่ท้าทายค่ะ คือสำหรับหนูรู้สึกว่าทุกคนเรามาแบบมาสนุกด้วยกัน แล้วเราก็แต่ละคนมันต่างกันมาก เพราะฉะนั้นทุกคนเป็น queen ของตัวเองกันอยู่แล้วค่ะ
มีธีมไหมคะ
ที่มีไวรัลว่าคนนึงจะไม่เอวลอยคน
อ๋อ
ยังไง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวบังคับเอาค่ะ
มีธีมไหมคะ
มีธีมใช่ไหมคะ
คนที่มาดูคอนเสิร์ตต้องแบบแต่งตัวอะไรยังไงในธีมโทนเดียวกัน
ณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะสื่อสารออกไปค่ะ
เราอยากเห็นอะไรที่แบบอยากเห็นแฟนๆเตรียมอะไรให้เราแบบเซอร์ไพรส์อะไรอยากเห็นบ้างไหม
อยากเห็นแฟนๆร้องเพลงเสียงดังและเต้นแรงค่ะ อยากเห็นทุกคนสนุกและมีความสุขค่ะ
เออใช่พูดถึงเต้นอยู่นี้เขาก็จะแบบมี ส่วนใหญ่จะ ชูแต่มือถืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบวางมือถือลงแล้วเต้นกับเราใช่ไหม
ค่ะ ก็อยากหรือจะถือแล้วเต้นไปด้วยก็ได้แต่อาจจะกล้องสั่นนิดนึงเราก็ไม่ติดค่ะ ใช่
อยากฝากคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ Four Queens นะคะสี่สาวแห่งสี่ค่ายเพลงวงการเพลงไทยนะคะ ก็ฝากติดตามค่ะกำลังจะเล่นแล้วเดือนตุลาคมนี้ ตอนนี้ขายบัตรหมดแล้ว แต่ว่าสามารถติดตามได้บนโซเชียลมีเดียค่ะฝากด้วยค่ะ